สบายดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมช่องเป้บานาเด้อพี่น้องป้าพี่น้องเออมื้อนี้นะไปเบิร์ดมือพี่น้อง ไปเยี่ยม แม่แก้พี่น้อง แม่แก้อยู่บ้านพุ่นละพี่น้องบ้านพูดนั่นล่ะเพิ่นบ่สบายพี่น้องบ่เป้ไปเยี่ยมเพิ่นแล้วก็ไปเป็นซีผ่านพี่น้อง แล้วก็ไปเป็นน้ำมันเครื่องรถไปเบิดมือเลยกับน้าสาวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ไป ตัดผมแต่ว่าคนลายคือเก่าพี่น้องเลยบ่ได้ตัดมื้อนี้เราสิมีการเฮ็ดเมนู ต้มยำปลาพี่น้องนี่นี่เป็นปลาเฮาเนาะ ในในตอนนี้พี่น้องไผ่กระดับพ้นกระตกพี่น้อง สุมพอดอกแดดฮ้อนมืดมือพี่น้องมื้อนี้นะ เลย อันนั้นพี่น้องฝนฝนตกไผ่ดับตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาดูปลาเราทุกคน ปลาอะไรนี่ ปลาตายปลาตาย พี่น้องหาก็ซอซอเกตเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นขี้มันพี่น้องขี้มันเนี่ยไว้ ไว้โคเอ็ดแก้วพี่น้องโอ้ยแซ่บขนาดคมๆเนี่ยพี่น้องคมๆมันๆนะขี้ปลาหนินเด้อพี่น้องมาแมนปลาปลาโลมาเด้อ <laughs> มาแมนปลาสลามพี่น้อง อันนี้ครับสิว่าน้องนุชเพิ่นโคเนาะเพิ่นมากินขี้ปลาโคขี้ปลา ตอนนี้เราก็สิมา ผัก ซอยกันเลยเนาะเอ้ยครับสิปาดแบบนี้เอาพี่น้อง โคปลาแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวเราสิมาต้ม ต้มยำปลาตอนนี้เราก็โคปลาไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อ หนึ่งสองสามสี่อันนี้หัวมันพี่น้องนี่กระโตมัน อันนี้ห้าง เดี๋ยวจะนอนหาสิข้างน้ำกันเลยเนาะฝนกระตกไปปล่อยพี่น้องมื่อนี้คือแปลกแท้สงสัยดอกคอนแคนสีออกแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นไปหาดอกคอนแคนจักประมาณอยู่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ เอาพี่น้องมันนี้ครับสิไปข้างน้ำก่อนเลยเด้อแต่ว่าอ้าวมันเอ้าดับอีกแล้วโอ้ยกำลังว่าวู้ไปมาแล้วเย่เย่วะดับอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าแล้วเปิดแพทโทรศัพท์เอาก็แจ้งคือกัน แหงจมแหงพ้นโต๊ะแหงพี่น้องเอ้ย ทุกละมั้งนี่เนาะ พี่น้อง ต้มอะไรต้มอะไรนึ่งนึ่งครับพี่น้องว่าพิษนะครับ นึ่งดอกดอกผักกาดสองพี่น้อง เขาเอิ้นพักผักกางตุ้งบ่ดอกผักกางตุ้ง ผมมาเลย ผมว่าเสร็จเลย
เล่นอะไรพระนั่นนะ
จะมานอนลูก โอเลโอเลทุกคน ท่านอันนี้กันที่ อากบอลซาพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาใส่น้ำกันเลยเด้อ นี่ นี่ เราจะมาต้มยำปลาต้มยำปลาสูตรน้ำมันฮ้อนพี่น้องมีแห้งเงา เราก็จะมาข้างกันเลยเนาะ เจ้าอยู่บ่อีหล่าไพ่กระดับเนาะ
แจ้งอยู่
ผงชูรสครับพี่น้อง อุ้ยฝนกระตกแหงแท้ ในหนึ่ง เอาเอาจิมาข้างหม้อน้ำมันเดือดกว้านมันยังใส่ป่าลงไปเนาะ อันนี้เป็นเกลือ ใส่ปลาร้าลงน้ำ เป็นแซ่บ อามันนี่ครับที่ไปตามมักเพชรเนาะตามมักเตี๋ยวต่อมาเราก็จะปิด มักเตี๋ยวเซอร์ มักเพชรเซอร์เนาะเอาจักหน่อย มื่อนี้ ตอนเย็นวันนี้เรามาทำกับข้าวนะครับทุกคนนานๆที่อยู่กับครอบครัวที่บ้านนี้นะ ปกติก็ทำแต่อยู่ที่นา เธอจังน้อยน้องโนต
มีบ่เหรอ
ฟ้าที่เธอน้อยแต่มันจะเพชรอยู่บ่ อาจารย์เรื่องโน้น สามสี่ มาเตะคืออึดแข็ง มาเตะที่ใจจะมดแต่เริ่มมาเพชรที่จะนึง ว้าพี่น้อง ตาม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 พี่น้อง โดดีดง โดดีดงโดดีดงเอามาเยอะให้ตัว ไม่เห็นหงนี่ ให้รับให้รับ ตอนนี้เราก็มาตำ มักพริกนะครับทุกคนตำมักเตี๋ยว นี่มาเพชรเรา มาใกล้ๆน้ำกำลังเดือดพอดีเลยเนาะ วันนี้เรามาต้มปลากับสายฝนนะครับทุกคน อาญาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้ากูคมหน้ากูคมพี่น้อง โคนนี้มันจะได้กินหรือเปล่าอันนี้น้องสาวโคโคข้าวโพดเนาะ แห้งอะไรติ้ง เราก็จะมาตามข้าวโพดอีก เดี๋ยวนี้ สากสาก เดี๋ยวน้ำเดือดจังมาหาสิเอาปลาหลงนะคะอันนี้เป็นโพสที่ขายแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ หัวข่า ตาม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 พี่น้อง วันนี้พ่อโคเฮฮานะครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะครับ ป้าหอมนี่ใจเสื้อบ้านมะกรูดบ้านนุ่น หอมค่ะกะลี วันนี้เราก็จะมาเอาลง หัวสีไข่แล้วก็หอมแดงแล้วก็ อืมมาเบิ่งกัน ใส่หัวสิกายให้มันเครื่องให้มันหอมเวลาน้ำมันเดือดโอ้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 ฮอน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 นี่เป็นหัวข่าเนาะ นี่อันนี้เป็นใบมะกรูดโอ้ยหอมแน่นอนพี่น้อง แซ่บๆโลดเดี๋ยวพี่น้องบ่าวเป้สิพาออกไปเบิ่งบรรยากาศเนาะฝนตกกำลังซีนังเหลงนะโหคำ บรรยากาศคือสิดีเนาะก่อนที่ฟ้าอยู่นอกนะ ฝนตกยังมีสาวยุดเลยพี่น้องฟ้าที่สดใส ยังไงก็ ไหลลื่นไปอยู่ดีเพราะว่าก้อนขี้ฟ้ามันไม่อยู่เหมือนเก่า เบิ่งพี่น้อง <laughs> มืดละพ้นตกได้เดียวนะท้องฟ้างามอยู่บนน้องน้องดอน เห็นอยู่บ่ท้องฟ้านะ
งาม เห็นแหละ
ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วเด้อค่ำมืดติดตาแล้วเด้อพี่น้อง ดอกฟ้าสมควรต้องอยู่บนฟ้า ผมไม่ต้องดึงลงมา ต่อมาผมก็จะเอา ตอนปลาที่ตัดเป็นตอนเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นชิ้นจะเอาลงในหม้อนะครับทุกคนนี่ก็เป็น กาดกาดดอก นี่ก็เป็นหอมหอมโบหอมปอม เดี๋ยวมาดู สุดยอดครับพี่น้องยังไม่ได้กินได้นี่หอมครับอีดี มาเบิ้งนี่เดือดแล้วเดือดแล้วน้องดอน ถึงอยู่บ่ นี่เบิ้งพี่น้องเครื่องที่เราปรุงลงไป เราจะมาต้มยำปลานะครับ ต้มปลานิลอ่ะจับจับจับ ต่อมาผมก็จะเอาปลาลงนะครับทุกคน นี่ เอาลง ค่อยๆ เดี๋ยวน้ำมันสีบงใส่แล้วมันสีฮ้อน อันนี้โหนะครับทุกคนโหนี้ยกให้น้องนุชนะครับ
เอามาเลย
อืมได้เลย
ไปให้มันสุกก่อนนะ
อืมอันนี้กระโตมันกระโตมันนี่ของบ่าวเป้เด้อ อันนี้ เป็นหางมันเนาะอันนี้ให้ น้องนุ่นนะครับทุกคนอันนี้เหมาะเหมาะกับน้องนุ่นมากหางมัน อันนี้ก็ เป็นของบ่าวเป้นะครับทุกคนอันนี้กลางกลางต้องเป็นพี่สายกิน ตัวนี้ใกล้ใกล้ยังเนาะ อันนี้ใกล้หางมันต้องให้น้องสาวหลอยน้องด้อนเนาะ ของเรากินกินกลางเลยพี่สายต้องกินกลางหัวมันให้น้องนุช หางมันให้น้องนุ่นนี่ทุกคนต่อมาเราก็จะใส่ผักลงไป แซ่บเสียบย่างมาพี่ก็ได้นี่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 ย่างมาวันนี้ก็ได้ คือแบบเอิงเอิงเอิงอยู่นะพี่น้องนะนี่เนาะ โอ้ยแซ่บหอมลงมาแล้วก็หอมแล้วได้ แซ่บแซ่บ ได้หมดถ้าสดชื่น เอาสิบอกโคนมันได้มันสีขาวพี่น้องนี่ครับสิ โย่ พี่น้องดังแง่กว่าครับ ทุกคนเย่เย่เย่ไผ่มาแล้ว เบิ่งมาเนี่ยสิมาสี่เบิ่งกันเนาะ สุกแล้วบ่เนาะ ปลากดบ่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 หิวข้าวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยคำมือตื้อตานะพ้นกระยุดน้อยนึงไผ่ก็มาเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิสีเบิ่งก่อนเด้อ อืมแซ่บ น้องโน้ตซีมหน่อยเนี่ย ต้มยำมันก็ต้องเป็นจืดๆนัวๆ แซ่บหิวข้าวนะ ตอนนี้เราก็ปรุงแล้วเด้อพี่น้องนี่ อากาซีตักพากันไปกินกันเลยเนาะ สี่พี่น้องพากินอีกแล้วเย็นนี้ นี่ อันนี้ของบ่าว เป้เลยครับพี่น้อง อันไซเด้ของน้องดอน นี่ของน้องดอนเนาะไก่หาง <laughs> ขนมว่าตักนี่ไปอื่นยังกินเด้อ
ไว้บื้อ
<laughs> มือนำว่าเออจะจะจ้องจ้องซะ จ้องซะใช้หางของน้องนุ่นนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะมือเนี่ยยังกินเด้อโหจ้าว่าต้องกินเด้อน้องนุ่นเด้อสุมาสิกินเอง
ตั้งอันนั้น
เออใส่แต่พักเนาะ ขาดบ่ได้พัก เน้นพักเด้อครับพี่น้องเสียดายบ่ได้มาค้ามเปกใส่คุมส้มเปรี้ยวๆอุ้ยขาดบานยัง เนาะ ใบมะกรูด ฮ้อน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  นี่ นี่ฮะสิไว้กินมื้ออื่นเช้าเนาะ นี่ครับพี่น้อง จักแซ่บนี่ เบิ่งซีซีเบิ่งก่อนจักปั้นจักหยังเนาะ ข้าวก็นึ่งร้อนๆเลยเด้อนี่ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ได้กินซองเดือนนะปะข้าวซองเดือนแล้วข้าวใหม่ได้กิน มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแซ่บๆ คำแรกแหกมัน คือสิฮ้อนคักเนาะ โคตรแม่ขี้ปลาเนาะ
ต่าง
เด้อน่ะขี้ปลา น่ะ
ไม่ชอบ
อย่ามันฮ้อนพี่น้องอย่ามันลวกปลา
เอาอีนังโก้
อืมอืม บ่งปลาดาวบ่งอืม ต่อว่า
ทำไม่คือ
ข้าวกับฮ้อนต้มกับฮ้อน อยู่ครับ นี่พี่น้องนี่นึ่งพักเนาะ นึ่งพัก กะซ้อมจำกับแก้วแก้วก็ตำไม่ไหม้เลย <laughs> เสียงกระตด <laughs>
ออกมาก็
พี่น้อง เพื่อนใกล้แคมต่างพี่น้องบ้านล้างนอกเนี่ย ยามนอนก็ได้ยินนะพี่น้องเสียงเสียงรถใหญ่รถพ่วงก็เจ้าบีบแก่ ตลกแห่งรีมันนี่เสียงแบบโต๊ะ
สามสาก็ได้อีก
จำจ้าเนาะ บายพี่น้อง แซ่บไปเลย พี่ข้าวแล้วสุนีหิวข้าวแล้วเนาะ
สีมันจะมาอี
สุดยอดพี่น้องทีมแต่เดิม เอาคลิปนี้พักไว้สำนึกก่อนเด้อพี่น้องไปลงคลิปให้ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งก่อน ไปเบิดมือพี่น้องบ่ได้ลงคลิปแต่มือเศร้าเนี่ยก็มาอัดคลิปวางแหลมพี่น้องแล้วต้องการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าว เป้หน่อยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย